ดาราที่กักตัวอยู่ตอนนี้มีใครบ้างที่เราอ่านข่าวอยู่ตอนนี้
ติช่าเหรอ
นักบอลเก่าๆ บายสี แก้วเหล้า
คือ
อย่าเรียกพี่ว่าพี่เลย พี่เอมนี่น้องเอง
อ่าไอ้อายุน้อยกว่ากูก็ไม่บอก
สวัสดี
สวัสดีค่ะ ปลดทอกไปค่ะของเรานะคะ EP นี้ก็กลับมาอย่างลุ่มๆดอนๆ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องก่อนนะคะ รับรองว่าเราจะไม่หายไปไหนแน่นอนนะคะ เพราะว่าสถานการณ์แบบนี้เราก็ยังต้องทำรายการเพราะหลาย ๆ คนก็เครียดกับการอยู่บ้านอะไรเงี้ยถามว่าเราเครียดไหมสุกๆ
สถานการณ์ณวันนี้เป็นไงบ้าง
เราไม่ได้แบ่งแบ่งพรรคแบ่งพวก เราพูดในฐานะเราเป็นประชาชนคนหนึ่งอย่าไปหวังพึ่งอะไรเลย เชื่อกูช่วยตัวเอง ล้างมือ กินยาตามอาการ ดูแลตัวเองออกไปทำงานซะ ใครว่างๆเหงาๆก็เปิดช่องพีพของเราเวลามีหลายรายการอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะหายไปทีละรายการพอพิธีกรก็เริ่มกักตัวมั่งเข้าเข้าออกกันอยู่อย่างนี้แหละค่ะเราก็จะวนอยู่หน้าเดิมๆค่ะ
วันนี้เรามีแขกรับเชิญ ปลดท็อปไปค่ะ วันนี้เราจะให้เอมเนี่ย ไปเยี่ยมเหล่าเซเลบริตี้ที่เขากักตัวอยู่ที่บ้านกัน
หลายๆคนอาจจะชอบเซเลบริตี้
อ่า
เออเพราะว่าหลาย ๆ คนก็จะคือแบบว่ามีอะไรให้เราน่าติดตามหลาย ๆ คนถามว่าทำไมกลับมาเล่นดาราอีกแล้ว คนธรรมดาก็เริ่มกักตัวอีกแล้วครับ
เพราะฉะนั้นคือวันนี้เราจะมีคำใบ้ให้เอมก่อน
อ่ะ
เป็นการโปรยมันแบบเป็นปริศนา
อ่า
รูปแรกครับ
อันนี้คือรูปเขาเลยเหรอ
เขาเกี่ยวเนื่องกับคนนี้
คนนี้คือใครอ่ะ ตั้งแต่ปีสองห้าสองสองกูยังใช้กรรมอยู่เลยอีดอก
อ่าคิดว่ามีใครบ้าง
ชับปุย
อ่า
ชับปุยไม่มาแน่ๆ
แล้วรูปที่สองคือรูปนี้ครับ
บายสีเหรอ
เอามึงดูรูปนี้ดู detail ดีว่ามันมีอะไร
ใบตอง ดอกไม้ ครีม
ครีมอะไรกล่องแหวน
แหวน นักบอลเพิ่งแต่งงาน ไอ้โจ้เด็กโคกหม้อลาลีเอฟซี
อ่าแล้วรูปนี้
โทนี่รักแกเหรอ
ถ้าเป็นพี่โทนี่จริงทำไง
ช็อกเคยเจอครั้งหนึ่ง เคยไปงาน แล้วก็นั่งข้างๆกันโหหล่อชิบหายเลยอะ
อ่า
แล้วเขาเป็นคนที่แต่งตัวแบบแฟชั่นสุดๆ เราก็พยายาม แต่บางทีเราแต่งแล้วเหมือนคนบ้า
ใบสุดท้ายครับ
ดาว แก้วเดอะสตาร์
ดาราที่กักตัวอยู่ตอนนี้มีใครบ้างที่เราอ่านข่าวอยู่ตอนนี้
ติช่าเหรอ โดมเดอะสตาร์
ไม่ออกจากโรงพยาบาลเลย นักบอลเก่าๆ บายสี แก้วเหล้า
คือ กินเหล้าก็น่าจะพี่เป๊กซิล
คนอะไรที่สามารถกักตัวอยู่ด้วยแล้วเมาไม่ได้ด้วยได้
เป๊กซิล กักไม่กักเหมือนกัน แค่เปลี่ยนบ้าน ใครวะ ไหนบอกจะง่ายไง
ไอ้โคตรง่ายเลยเอม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เอม ไม่ต้องสืบว่าพวกหนูอ่ะดัดเสียงแน่นอนค่ะพี่เอม ไม่ใช่ตัวจริงหรอกค่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันจับง่ายไปค่ะ
อะไรพูดอะไร
โทษเลยค่ะ ลิ้นอร่อยเคี้ยวลิ้นเล่นอยู่
มีแฟนหรือยังคะ
แม่อย่างนี้ไงล่ะถามได้
มีสมองมาคะเนี่ยเอาหัวกันหูมาคะ
ว้าย มีแฟนแล้วเหรอคะ
บอกแค่นี้แล้วกันค่ะว่าแฟนสวยมาก
เราเคยร่วมงานกันไหมคะ
ไม่เคยรวมเลยไม่อยากรวมเลยอะ
เราเคยกินเหล้าด้วยกันไหมคะ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาธุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะเอม
พี่เป็นนักบอลเหรอคะ
พ่อพี่เป็น พ่อพี่เป็นทุกอย่างอ่ะ
อ๋อ
พ่อพี่ทั้งตีกอล์ฟตีหม้ออันนั้นพ่อพี่เองโทษโทษ
แล้วแฟนพี่เป็นนักบอลด้วยปะคะ
บอลเล่บอลนะเคเล่นอยู่
แฟนเป็นนักร้องหรือเปล่าคะ
แฟนพี่เป็นตลก
ตัวพี่กับแฟนได้เป็นนักร้องไหมคะ
เป็นทุกอย่าง ถามอะไรเป็นอะไรบ้าง
อ่ะงั้นดูถามพี่ข้อหนึ่งพี่ว่าเราลำบากไหมต้องมานั่งคุยวอกันเนี่ย
อย่าเรียกพี่ว่าพี่เลย พี่เอมนี่น้องเอง
อ้าวไออายุน้อยกว่ากูก็ไม่บอก
สวัสดีพี่เอม
เอ็มมีอะไรในหัวมั้งครับตอนนี้มีอะไรในหัวมีชื่ออะไรในหัวมั้งครับ
ก็เหมือนเดิมอ่ะ พี่โทนี่กับแก้วปะ
เฉียดมากเฉียดสุดๆ
ใครอ่ะที่อยู่เป็นคู่อ่ะ ขอคำใบ้หน่อยค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวผมเอาคำใบ้ออกไปให้ครับ คำใบ้แรกครับ
ชอบทานกับข้าวเหรอคะ
เปล่าค่ะผัวพี่นาโม
พี่นิวปะคะ
นิวไหนล่ะ
พี่นิวไงพี่นิว นิวจิ๋ว
นิวจิ๋วร้องเพลงอะไรบ้างครับ
ห่อหมกฮวกปะเวอร์ชันอะคูสติกอะ
อีหัว
ใช่ ใช่แน่ๆ
งั้นจะตอบเลยไหมครับ หรือจะเอาคำใบ้อีก
อ่ะขออีกหนึ่งอันไหนๆก็เตรียมมาแล้วเดี๋ยวฟู้ดมันไม่พอ ถ้ายกแมวออกมาคุณช็อกเลยนะ อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ไส้อั่วหรือไส้กรอกอีสานคะ
ไอ้อ้วนยาวใหญ่แน่นมาก
เป็นคนเหนือขนาด 6 ใส่ขนาด 49 52 หลวม
ความยาวนี่คือเก้าเก้าไม่ออกเลย เดินแล้วแบบสะดุดอะ
โอ้โห ออกมาให้ดูหน้าหน่อยดิ
ตามหมายถึงกางเกงอะนะมันยาว
อ๋อ ที่หนูพูดไปหนูหมายถึงคุณ
อ่าพี่เอ็มตอบมาครับผม
พี่เป๊กเปรมค่ะ กับพี่นิว
แน่ใจนะครับ
พี่เป๊กซิลน่าจะยังไม่ตื่นงั้นตอบเป๊กเปรมก่อนค่ะ พี่แบงค์พี่นิวสวัสดีอ่ะต้อนรับอีกทีหนึ่งพี่เป๊กพี่นิวสวัสดีค่ะ
เอมสวัสดีค่ะ
โอ้ตื่นเต้นจังเลย เราอาจจะเป็นรายการแรกที่เราสัมภาษณ์กันแบบนี้ เป็นไงบ้างคะ ช่วงนี้
ก็ดีค่ะ ตอนนี้ก็สมานฉันท์กันมากขึ้น เพราะว่าไปไหนกันไม่ได้ก็อยู่กันสองคนนี่แหละ
หม้อหุงข้าวคืออะไรพี่เป๊ก
ไม่เกี่ยวกับหน้าหม้อใดทั้งสิ้น แต่หมายถึงตอนนี้เราทำข้าวขายไงเราเรามีร้านที่เชียงใหม่ถูก
เออ
อ๋อเชียงใหม่แบนนิวฟิลกูด
ป่ะร้าน New Feel Good แล้วเราก็ปลูกข้าวเองใช่ไหมแล้วข้าวก็ออร์แกนิกไม่มีสารเคมีตอนเนี้ยเราก็เอาข้าวจากตรงนั้นอ่ะเอามาขายในเมืองอะไรเงี้ย
อ๋อ
ฉะนั้นก็เลยนี่เป็นคำใบ้เกี่ยวกับข้าว
อ๋อ อันนี้คำถามจากทางบ้านเขาบอกว่าเชียงใหม่ที่ทำร้านเนี่ยไปขโมยที่วัดมาจริงไหมคะ
โหไอโปรดิวเซอร์ ก็ไม่น่าสนิทกับไอโปรดิวเซอร์คนนี้นะ เออ ก็บอกสิว่านาวัดเนี่ยเรา
ก็ขโมยเข้ามา
ไม่ใช่ไม่ใช่ จริง ๆ เป็นที่ของเราเองแหละ แต่ว่าตรงที่เราปลูกข้าวเนี่ยมันเราเช่าเขาก็เลยมีการที่เราร่วมจับมือกับชุมชน ฉะนั้นชุมชนเนี่ยมีวัดเป็นแกนใช่ไหมเขาก็เลยส่งพระส่งเณรมาตอกสะพานให้มาช่วยดูแลที่บ้านบ้างอะไรเงี้ย
เอ็มเคยไป จะบอกว่าใครที่อยากได้วิวสวยๆ ให้ไปแบรนด์ดิวฟิลกูแต่ถ้าแบบง่วงมากอยากกินกาแฟอย่าไป เพราะระหว่างทางเดินเข้ากว่าจะถึงร้านกาแฟประมาณสองวันครึ่ง
ได้อาบแดดได้อาบแดด
อ๋อจริงเหรอพวกเณรพวกพระเขาก็มาช่วยทำอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เพราะเราจะเหมือนทำเราทำวิสาหกิจชุมชนให้ไง ฉะนั้นเราพอเราไปช่วยดูแลชุมชนเขาพาคนในชุมชนอ่ะมาเจอชุมชนอื่นๆ
อ๋อ
ในทั่วๆประเทศไงในโปรเจกต์แบบจนจะได้ดีอะไรเงี้ย
อ๋อเพราะข้างหน้าเป็นวัด แล้วพอพวกลูกค้าใหญ่ๆ ตอนเย็นๆกลางคืนเลยก็จะเป็นพระเณรซะส่วนใหญ่
ไม่เอาสิเขามาจับไก่ขายหรือไงล่ะ
อ๋อ ตอนนี้ที่ทำข้าวก็คือปลูกที่นั่นแล้วก็เอามาขายเลย เป็นแบรนด์เราเองเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะปลูกแล้วก็ขายก็กินกันเอง
กินกันเองทำไมเราอยากจะแบ่งให้คนอื่นกิน
มีโปรเจกต์อื่นไหมคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ทำงานในวงการแล้วอยากออกไปทำอะไร
ของพี่ก็ทำบ้านขายอยู่ที่เชียงใหม่เหมือนกัน แล้วก็มีทำโปรเจกต์เป็นเป็น
อืม
production เป็นเอเจนซี่อะไรเงี้ย มันก็เลยไม่ได้ว่างสักวันเหมือนกันนะ คิดงานทุกวัน
ใช่
ทำการบ้านกันทั้งวัน
ทำกันบ้านทำงานแหละ
คิดงานใช่ มาให้ทำอะไรแหละอยู่บ้านกันเนี้ยก็ทำกันแค่นี้แหละ
ตอนนี้มีโครงการที่จะมีลูกไหมคะ
โครงการเนี่ยมีตั้งแต่ปีที่แล้วก็เขียนโครงการไว้ละแล้วก็ยังไม่ได้สำเร็จตามโครงการ
อืม อืมอ๋อใช่
หลาย ๆ คนบอกว่าโควิดแล้วอ่ะให้มีลูกมาเถอะ เราจะได้แบบว่าง ๆ อยู่บ้านอยู่เราจะได้มีเวลาเลี้ยงดู แต่ดูตอนนี้ดิ ถ้าคนติดโรคติดเชื้อลูกติดเชื้อโควิดลงปอด
ไม่ได้เลย อืม
มันก็อันตรายมากกว่าเดิมอีกที่คิดอีกนะก็
อันตราย อันนี้เขียนโครงการจะมีลูกอย่างเดียวแต่มีไม่ได้ เมียไม่ให้มี
อ๋อมันถึงเมียคนนี้เหรอ
เมียคนอื่น
แต่ถ้าให้พูดถึงเมียคนอื่นของโปรดิวเซอร์คุยได้นะเอ่อ
เขาจะรู้จริงไหมนะ
มีน้องเลย
เขาจะรู้จริงไหมนะ
เอ้ย พูดไปอย่างนี้คันมากเลยฮะ
ขายของให้ของ
อ๋อ
อ่ะให้พี่เบกพี่นิวฝากผลงานเลยค่ะ
ก็ตอนนี้มี
ให้เป๊กไปหยิบมาให้เลยไหม box set เนี่ย
ได้ได้
อ่ะพี่นิวทำบอร์ดด้วย
อ๋อใช่
ใช่ไหม
ก็ท เพราะว่าชอบเล่นเนาะ
แล้วก็อีกอย่างก็
ก็เลยขายบอร์ดด้วย
จะเปิดสนามสเก็ตที่เชียงใหม่อีก สนามเซิร์ฟสเก็ตตอนนี้ก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่วันที่เราว่างๆหรอก
เลิศ
ทุกคนเราก็ต้องอยู่ให้เป็นในยุคโควิด -19 นะมันก็ต้อง
ใช่
อืม
สร้างอะไรต่างๆนานาไปที่เรารู้สึกอยากจะทำอะไรเงี้ยใช่ใช่
ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เล่นเซิร์ฟสเก็ต ทั้งวี่ทั้งวัน เล่นด้วยร้องเพลงด้วยเต้นด้วย
คือยุคโควิดเนี่ยรู้สึกว่าเราอย่าไปกลัวตกงาน จริง ๆ ถ้าเรามันปลูกพืชปลูกผักทำเกษตรเองปลูกที่บ้านก็ได้พวกเนี้ยแต่ตอนเนี้ยที่ร้านเชียงใหม่ของเราอยู่ไม่พอเพียง เพราะว่าน้องๆที่เราแบกพนักงานอยู่เขาก็อยู่ไม่ได้ ที่จริงถ้าเราต้องไล่เขาออก เรารู้สึกว่าเราเอากลับมาทำ Delivery ดีกว่าก็เลยรู้สึกว่าอ่ะขอร้องทุกคนแล้วกันเพราะตอนนี้เชียงใหม่ก็หนักมากเหมือนกัน เราก็พยายามลงให้ทุกช่องทาง แต่ตอนนี้เริ่มที่ Line แอดของแบรนด์ใน Feel Good ก่อน
ก็เป็นอาหารเหนือจากคนเหนือจริง ๆ
เจ้า
อ่ะให้พี่นิวพี่เป๊ก
ไม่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 
ให้กำลังใจคนที่กำลังเผชิญปัญหารวมถึงให้กำลังใจหนูด้วย
โชว์แล้วโชว์แล้ว ก็
เออ
สำหรับคนที่ไม่มีงานทำในตอนนี้อย่างพวกเรา ก็จากอาชีพเดิมที่มีอ่ะเราก็ต้องผันตัวเองให้ไปทำอย่างอื่นให้ได้นะคะเอ่ออย่าวิตกกับมันมากเราเรียกว่าเราต้องอยู่กับมันให้ได้
อืม
ในมุมพี่ก็ก็ท้อได้แต่อย่าถอยแหละ คนแบบนอย panic กับทุกงานที่มันเกิดขึ้นว่างานไม่มีบ้างหรือว่าจะออกไปทำงานออกไปเจอคนไม่ได้ มันเกิด panic ในจิตใจหมดฉะนั้นน่ะเอาใจเหล่านี้ถอดทิ้งออกไปใช้ชีวิตให้มีความสุขอยู่กับคนที่คุณรักเพราะว่าบางทีคนที่คุณรักพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้อยู่กับเขาแล้วก็ได้อะ
เฮ้ย อย่า
ไม่ใช่เธอแต่หมายถึงครอบครัว เราควรจะใส่ใจคนที่รักข้างๆ มากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ใจของเรามันต้องสู้ต่อไป เพราะว่ายังไงเราก็ต้องหยุดไม่ได้เราต้องใช้ชีวิตอ่ะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนโชคดีในยุคโควิด -19 นี้นะครับ
ไม่มีดราม่าใด ๆ ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นใต้คอมเมนต์หรือจะแคปคลิปปูไปด่าว่าอุ้ยทำไมถึงมีสัมภาษณ์ทำงานมึงห่างขนาดนี้โควิดไปไม่ถึงนะคะ จะบอกว่ากูก็ save ตัวเองสุด ๆ แล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ฝากติดตามพี่นิวกับพี่เป๊กด้วยนะคะ เจอกันใหม่ EP ไหนไม่รู้นะคะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ยยังไม่หมดมีเป็กกับนิว Channel ด้วยนะ
เอ้ย เออฝากฝากฝากเอยมี
เออเออเออ สเปคสเปซด้วยนะ
อ่า
มีรายการเกี่ยวกับแต่งบ้านดีไซน์นะ
ไปกันนิว Channel
อ่า ช่วงนี้เจ้าจะแต่งบ่อยหน่อยเพราะว่างนะคะ
ว่างๆ
โอเค บ๊ายบาย